หลังให้เสมอเครื่องจักรคันนี้นะคะ
กลับคืนสู่สภาพเดิม เพื่อให้ประชาชน มีการนำเครื่องจักร เครื่องมือกำลังคนท้องถิ่นได้ร่วมกันช่วยเหลือประชาชน ได้จัดกำลังพลผู้นำฝ่ายปกครอง ผมในนามของจังหวัด
ประสบอุทกภัยในพื้นที่เทศบาลตำบลอินบุรีใน ค่ะตอนนี้เครื่องจักรนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีนะคะได้เคลื่อนออกจากบริเวณหน้าสำนักงานแล้วนะคะเพื่อเข้าพื้นที่ตามแผนดำเนินงานที่ ตามแผนการดำเนินงานที่ได้วางไว้นะคะ ขอให้เครื่องจักร ที่จะมีความสะอาดนะคะในส่วนของ
โอ้โหลุมมาตุ้มมันอยู่
มาลุมมันอยู่นี่ ไปมา
สายลงสายลงนะ
พี่ไม่รอผมหรอ ไม่รอเลย
ก็อยู่ในวัดนี่แหละ
ที่หน่อย จะได้ภาพจะได้ภาพ
ติดไปด้วย
เย็นไหมครับท่านว่าครับ เย็นไหมครับ เย็นครับเย็น
ไม่ติดเรื่องนี้ไม่เสียหายอะไร แค่เอานะ
ไม่เอาสแมัชมาซ่อมเหรอ
ไม่ได้เป็นไรใช้ได้
เปิดข้างบนเล่นเนาะ พี่บอลมาแล้ว
น้ำท่วม ห้านาทีถึงหน้าไฟนะครับ